สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันในรายวิชาภาษาไทย ในเรื่องพยางค์และคำนะคะ เรามาดูความหมายของพยางค์กันนะคะ พยางค์หมายถึงเสียงที่เปล่งออกครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง โดยเสียงนั้นจะมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้ ทีนี้พยางค์นะคะจะเป็นพยางค์1พยางค์2พยางค์หรือ3พยางค์ก็ได้ เด็กๆมาดูคำว่าสวรรค์กันนะคะ สวรรค์มีกี่พยางค์คะ2พยางค์ค่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนประกอบของพยางค์ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เริ่มต้นจากเสียงของพยัญชนะต้น เสียงของพยัญชนะต้นก็คือพยัญชนะไทยของเราเองค่ะ มีทั้งหมด 44 ตัว สามารถเป็นเสียงของพยัญชนะต้นได้หมดเลย อันที่สองก็คือเสียงของสระ ซึ่งสระในภาษาไทยเรานะคะ มีทั้งหมดเท่าไหร่คะ 21 รูป 32 เสียงใช่ไหมคะ นั่นใช่เลย เอามาผสมเป็นพยางค์นะคะ ต่อมาเป็นเสียงของวรรณยุกต์สามัญเอกโทตรีและจัตวา และสุดท้ายคือเสียงของตัวสะกด มาตราตัวสะกด 8 มาตราของเราค่ะ เด็กๆ คะ เรามาสังเกตกันค่ะ เสียงของพยัญชนะต้นที่เป็นตัวเดียว อย่างเช่นคำว่า อ่าง คำว่า ลิฟ ถ้าเป็นเสียงพยัญชนะต้นที่ควบกล้ำต้องออกเสียงพร้อมๆกัน เช่นคำว่า ครอง คำว่า ขวาน เป็นต้นนะคะ ทีนี้เรามารู้ความหมายของคำว่าคำกันนะคะ เด็กๆ คำหมายถึงเสียงที่เปล่งออกมา แล้วมีความหมายอย่างใดอย่างหนึ่ง อาจเป็นเสียงที่เปล่งออกมาครั้งเดียว หรือหลายครั้งก็ได้ เด็กๆ คะ เรามาดูองค์ประกอบของคำกันนะคะ เริ่มจากข้อที่1 เสียง คำหนึ่งอาจมีเสียงเดียว หรือหลายเสียงก็ได้ 2. แบบสร้าง 3. ความหมาย คำจะต้องมีความหมายอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือหลายอย่างก็ได้ เรามาดูองค์ประกอบที่ได้กล่าวเมื่อสักครู่นี้นะคะ เริ่มจากข้อที่ 1 เสียง คำหนึ่งอาจมีเสียงเดียวหรือหลายเสียงก็ได้ คำพยางค์เดียว อย่างเช่น กิน นอน เดิน น้ำ ไฟ ทีนี้เรามาดูสิคะว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีก นั่นก็คือคำหลายพยางค์ เช่น บิดา นาฬิกา กระฉับกระเฉง องค์ประกอบของคำในข้อที่2แบบสร้าง คำประกอบด้วยพยางค์และพยางค์หนึ่งพยางค์หนึ่งจะมีส่วนประกอบ3ส่วน4ส่วนหรือ5ส่วนก็ได้ เด็กๆจำได้ไหมคะ ประกอบไปด้วย เสียงของพยัญชนะต้น เสียงของสระ เสียงของวรรณยุกต์และเสียงของตัวสะกดยังไงล่ะคะ องค์ประกอบของคำในข้อที่3ความหมาย คำจะมีความหมายอย่างใดอย่างหนึ่งหรือหลายอย่างก็ได้ เรามาดูกันนะคะ เช่น ขัน ขันใบนี้ คำว่าขันทำหน้าที่เป็นคำนาม แปลว่าภาชนะใส่สิ่งของ หรือตักน้ำ มาดูประโยคที่2ค่ะ ไก่ขัน ขันตัวนี้ทำหน้าที่เป็นกริยา แปลว่าร้อง มาดูประโยคที่3กันนะคะ เขาขันเชือก ขันตัวนี้ทำหน้าที่เป็น คำกริยา แปลว่า ทำให้แน่น เด็กๆทราบไหมคะว่าพยางค์กับคำต่างกันอย่างไร พยางค์ คือเสียงที่เปล่งออกมาครั้งหนึ่งจะมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้ ส่วนคำคือเสียงที่เปล่งออกมาครั้งหนึ่งจะกี่พยางค์ก็ตาม ถ้าได้ความจึงเรียกว่าคำนะคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆในเรื่องพยางค์และคำ ก่อนจะจากกันวันนี้คุณครูก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้สวัสดีค่ะ